สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกๆคนนะคะมาเที่ยวที่โรงแรม ริเวอร์ตันอัมพวาค่ะ ค่ะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศบริเวณติดกับโรงแรมนี้นะคะ ก็โรงแรมก็จะติดแม่น้ำเลยค่ะ บรรยากาศจะเป็นธรรมชาติมากเลย ช่วงนี้เป็นเวลาช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะ น้ำก็จะลดลงมากเลยค่ะ จนเห็นดินโคลนเลยค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศภายในโรงแรมนะคะ ตรงบริเวณห้องพัก ห้องพักก็สามชั้นนะคะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำก็สามารถเล่นได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นะคะ มีสระบริเวณที่ตื้นแล้วก็ลึกค่ะ ค่ะก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนด้านในโรงแรมนะคะ บริเวณหน้าห้องพักก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟนะคะ ดูเพลินเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศภายในโรงแรมเย็นสบายร่มรื่นนะคะ กับบริเวณบริเวณทางเดินนะคะ ก็ปลูกต้นไม้เขียวสด เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ รู้สึกมาเที่ยวแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากเลย ได้สูด บรรยากาศธรรมชาติ ค่ะทางเดินนี้นะคะ สามารถเดินไปที่สระว่ายน้ำได้เลยค่ะ ค่ะพาพาเพื่อนๆมาชมห้องพัก ในโรงแรมกันนะคะ ก็จะมีเตียงคู่นะคะ ภายในห้องน้ำ ทางโรงแรมก็จะมีเป็น กาแฟนะคะ แล้ว แล้วก็มีกาต้มน้ำร้อนเอาไว้บริการ ดูบรรยากาศ วันหลังห้องนะคะ